สวัสดีทุกคนนะครับ ไปกันต่อ เดี๋ยวอีกสัก โอ้ยผมอยากไปปั่นประสาทไอ้คนนี้มากเลย ไอ้คนนี้ก็ทำอะไรอยู่ เดี๋ยวนะ ขอไปสืบก่อน ขอไปสืบราชการลับก่อน สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ ฝากส่งใจส้มได้นะครับ ข้ามวันเลยนะครับ ฝากส่งใจส้มได้นะครับ พี่ๆ โอ้ขอบคุณใจส้มนะครับ ทำอะไรอยู่ อ๋อคุยอยู่ ไม่รับแน่เลย ไม่รับ อุ้ย
เธอจะเอาเหรียญจากฉัน
พี่เขาไม่รับ อะไรนะครับ
เธอจะเอาเหรียญจากฉันใช่ไหม
อ๋ออยากมาขอปลาวาฬสักตัวนึงครับ
ไม่ละพี่ฮินคะแล้วหนูให้ประมาณไปพี่ฮินให้หนูไม่ไม่ใช่หนึ่งดอกด้วยซ้ำไม่ให้อะไรเลย
ฮะ ยังไม่ไปส่งอะไร
ไม่ได้อะไรเลย
ยังไม่ไปส่งอะไรให้คุณเปียโนเลย
ใช่ใช่
แล้วคุณเปียโนแต่งตัวไปไหนครับเนี่ย
เพิ่งกลับบ้านค่ะ โอ้
อ๋อเป็นกลับบ้าน
ขอโทษนะคะ
กดพีเคเลย ไม่
รอบเดียวรอบเดียวรู้เรื่องไหมรอบเดียวรู้เรื่องไหม
ได้เดี๋ยวไปแล้ว ได้เดี๋ยวไปแล้วเนี่ย
ไปไหนอะไปหาไปซักผ้าหรือเปล่า
ไปซื้อทุเรียนให้ซาฟาเนี่ย
ทำไมต้องเป็นทุเรียนอะ
เขาอยากกินทุเรียนเนี่ย
หรออุ้ยใครให้อ่ะ
เฮ้ย
พี่แอ๊กหลุมหนู
พี่เอกหลุมสวัสดีครับ
ทำอย่างนั้นอ่ะ
แล้วสรุป แล้วสรุปพี่เอกหลุมคือใครอ่ะ
ไม่รู้
อุ้ยสอบพิรุธแสดงว่ารู้ ขอบคุณนะพี่
ทำไมทำอย่างนั้นอ่ะ <laughs> เอาเถอะ
ไม่เมื่อกี้มี เอฟ ซี มาพิมพ์บอกว่าไปหา คุณเปียโนหน่อย
ใช่ที่ใช่พี่เจ ทีอาร์ไหม
ไม่ใช่จำไม่ได้แล้วด้วยใคร
เฮ้ยทำไมหนูได้ตั้งเจ็ดสิบห้า งอนละพี่ตั้มช่วยหนูด้วยหนูโดน betray
เอ้า พี่ตั้มลงแล้วเหรอ
เอาพี่ตั้มไลฟ์เหรอคะเมื่อกี้ โอ้
ใช่
ยคุณปอขอบคุณค่ะ
โอ้โห สวัสดีครับพี่พี่
ไป
แล้วไปไหนมา ไปเที่ยวไหนมา
วันนี้เหรอคะเฮ้ยวันนี้วันพ่อขอไปทานข้าวกับครอบครัวไม่ได้
อ๋อ พี่เอกหลุมย้ายห้องแล้ว เนี่ยผมกำลังนั่งดูห้องคุณอยู่เนี่ย ตอนแรกผมไปนั่ง ฟังอยู่ว่าคุณทำอะไรอยู่
ไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> เขาบอกโรเซ่ออกเพลงใหม่วันนี้ค่ะ
อ่า เพลงนั้นไง
เพลงอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไม่รู้ โรเซ่ออกเพลงอะไรคะ
พี่เอกหลุมมาอีกแล้วเนี่ย พี่เอกหลุมมาอีกแล้ว
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
พี่แอคหลุมอย่าแกล้งคุณเป็นโน แต่
พี่ตั้ง
นี่ไง
so cute ไม่เป็นไรไม่เอาไม่เอาแพ้ อ๋ออ๋อ
แวะมาโหทำไมสี่พันเลยอะ
อะไรสี่พันอ่ะ
คนดูห้องคุณเยอะเนี่ยอุ้ย พี่แอคหลุม ใครอะพี่แอคหลุมเนี่ย
อยากหลุมแน่จริงก็ส่งยูนี้ไปเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ปาวานแน่จริงแหมแหมไม่เอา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 พอคนบอกว่าพี่ปโนผมต้องการปาวานอีกตัว
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา จริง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  ขึ้นใหม่เลยเหรอใครขึ้นใหม่
ขึ้นใหม่เลยเหรอคืออะไรเหรอคะ พี่แอคหลุมแน่จริงส่งปาวานไปเลย
คืออะไร อยาอยาอยา เดี๋ยวผมชนะคุณเปียโนไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ้ยชนะอีกแล้วแหละ เอาเถอะ
เดี๋ยวผม ผมพูดทั้งเดือนนะว่าผมชนะคุณเปียโนอ่ะ ผมพูดทั้งเดือนเลย
ชนะเลยเหรอ
โอ้ถ้าผมไปแข่งพีเคกับใครใช่ไหมบอกว่าเอ้ยจะแข่งกับผมเหรอผมชนะคุณเปียโนมานะ
พี่แอคหลุมอยากมาทานนะเขาบอกว่าให้ส่งจริงเปล่า
เฮ้ย ไม่เอาไม่เอา
โอเค แต่ว่า ยังไม่ได้
อ๋อพี่เอกหลุมบอกว่ายังไม่ได้ฟิล์มนี่อ่านอยู่
เราพิมพ์จริงๆ อยากโกหกแทนหนูยัง
ไหนอะ ไม่มี
ขอบคุณ
ไม่มีนี่อ่านอยู่เนี่ยผมเปิดกับคอมเนี่ย
เดี๋ยวแคปเลยแคปลง story เลย
โอ้โห
ลงชื่อไปเลย
ไม่มีแล้วมีแต่คนหัวเราะของคุณอะ โอ้เดี๋ยวนี้โอ้โหเหลี่ยมเยอะนะเนี่ย
เฮ้ยครัวหนูโกหกหนูไม่ได้โกหก
โอ้เหลี่ยมเยอะนะพี่
ตายละ
ฟิล์มในไหนเนี่ย นี่ไง นี่ไงส่งรถแล้วเนี่ย
แต่ก็งอน
พี่พี่รู้จักแอคหลุมปะเนี่ยไม่รู้จักเลย
งอนอยู่ดีอ่ะ
แอคหลุมคือใครเลยค่ะ
เอาจริงหนูก็ไม่รู้นะ อาจจะเป็น
ไม่หรอกเบนโน
บอกเฉย
แท็ก story ติ๊กต็อกทุกวันพี่เห็น
อะไรหนูไม่รู้เลยไงคะเลยต้องทัก
อุ๊ยอุ๊ยตอบติดติดขัดขัดคืออะไร
ว่า คิดอยู่ คิดอยู่
อ๋อคิดอยู่คิดอยู่
เอาเถอะ หลังไมค์ซะแล้วไม่เคยเลยหนูไม่เคยตอบใครหลังไมค์เลย
เห็นเฉพาะได้ อาการเป็นยังไง <laughs> ไม่ แอคหลุมติดตามเออติดตามคนเดียวด้วยใช่ เออผมเออผมไปส่องมาอยู่วันเนี้ยเพราะว่าเห็น story คุณเปียโนเขากล่าวถึงไง
อ๋อไม่ก็อาจจะเลื่อนผ่านแล้วแบบแนวเอ็นดูมากกว่าค่ะ
เออ อ๋อดีแล้วครับพี่ดีแล้ว
ว่าพี่พี่คินมีสักคนนะคะที่แบบเอ็นดูสร้าง account มาเปย์แบบนี้
มีมีมีก็พี่เบื่อไง
ใครอ่ะ
เมื่อก่อนพี่เบื่อ
อัมบอร์ด อัมบอร์ดเหรอ
สองเออใช่พี่เอ็กหลุมติดตามผมเมื่อกี้ ใช่ปะ
ฮะ
แป๊บนึงนะ
พี่แอคหลุม follow พี่ฮินเหรอ
ใช่ใช่ปะ
สงสัยจะเป็นพี่ฮินละ
โปรดโปรดเปลี่ยนหัวข้อของคุณอ๋อเขาบอกว่าให้เราพูดเรื่องอื่น <laughs> ผมรู้ว่าใครอ๋อเราอย่าไปอย่ารู้เลยพี่ผมว่านะ เออเพิ่งเห็นเลยใช่ถ้า เอฟ ซี ไม่พิมพ์มาได้คุณเปียโนผมแวะมาทักทายเฉย
ขอบคุณนะคะ ฝากความคิดถึงให้ เอฟ ซี หัวม่วงด้วยฝั่งนี้
ๆขอโทษครับมือลั่น ได้ เอฟ ซี หมูว่องบอกว่าคิดถึงเหมือนกัน
ไอ้พูดเองนะ
อุ้ย พี่เอกหลุมศพปาวาน โอ้พี่
เดี๋ยวเองก็มา
โอ้ครับพี่พอแล้วพอแล้ว แวะมาทักทายคุณเปียโนเฉยๆผมครับผมครับไม่เผื่อแบบว่าผมไปเดินแถวทองหล่อแล้วแบบเจอกันผมก็จะได้แอคไอ้บอกว่าผมอ่ารู้จักคุณเปียโนครับอะไรอย่างนี้ ผมแอคเลย
ที่ไหนคะหมายถึงแบบแถว
ร้านร้านไหนสักร้านนี่แหละ
แต่เมื่อก่อนพี่ก็ไปจองโต๊ะให้ตลอดนะ
อ๋อพนักงานลืมหมดแล้ว ได้คุณเปียโนขอบคุณพี่แอคหลุมด้วยนะครับได้ครับได้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะพี่ฮินไว้เจอกัน ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่แวะไป จะได้ไม่เงียบไหมแบบว่าพี่ๆบางคนคิดถึงช่องใครบินตอนนี้ ช่องใครบินไม่มีขอบคุณพี่แอคหลุมนะครับที่แวะเข้ามานะครับ ขอบคุณนะครับ โหตอนแรกกะจะว่าจะแบบไปทักทายคุณเปียโนหน่อยนะเพราะว่าเปียโนชอบแวะเข้ามาห้องผมไง ไอ้เนย พี่เบนขอบคุณใจส้มนะครับใครอ่ะไม่รู้ แอคหลุมมันฟอเลย <laughs> จริงเหรอพี่แอคหลุมมันฟอผมเลยเหรอ เออจริงด้วย <laughs> โอ้ยไม่น่าเลย ว่าจะแบบ เนยอวยพรวันเกิดซาฟายังเนย เร็วเนยไปดูบอลไหมไม่ไป เนยอวยพรวันเกิดซาฟายัง ว่า
วันไหนคือวันเกิดซาฟา
ก็นี่วันเนี้ยตอนเนี้ยวันที่หกธันวา
อ๋อเหรอไปไปไปครัวทักษิณไหม
ไม่ไป
ไปดูบอลไหม
ไม่ไป
ไม่ไปไหนทั้งนั้นนะบอกกูชัวร์นะ
ไม่ไปไม่ไป
พี่หินนะ พี่หินพี่พี่เนยเล่าอะไรให้ฟังเว้ย
อะไรล่ะ ว่า
เนยอ่ะวันก่อนอ่ะเนยไลฟ์กับพี่ตั้มใช่ป่ะไอ้เตยด้วยแล้วทีเนี้ยเหมือนประมาณว่ามี
อืม
เอฟ ซี มาดู
อืม
แล้วทีนี้พอ เอฟ ซี เอฟ ซี ฝั่งฝั่งโน้นอะนะฝั่ง ทีมบอลอ่ะ
อ่า
แล้วทีเนี้ย เหมือนเหมือนพี่ๆเขาพี่ๆ เอฟ ซี เราน่ารักมากพี่ๆ เอฟ ซี เซลเนยปกติเนยไม่โกรธอะไรหรอกนะ
อ่า
แล้วมันเหมือนแซะเนยเป็นเด็กกระโปรงเป็นเด็กน้อยอ่ะแบบแซะเนยว่าแบบ เหมือน feel แบบเพราะไม่ใช่พี่ใช่ไหมนู่นนี่นั่นคือแล้วเนยก็ของขึ้นเว้ย
อ่า
เออแล้วเนยก็ของขึ้นว่าแบบ ทำไมอ่ะแล้วทำไมต้องเดากันไปเองอ่ะคือไม่มีใครรู้อะไรจริงทั้งนั้นแหละคนที่รู้จริงอ่ะเขาไม่พูดกันหรอกเนี่ยนี่นั่งอยู่เนี่ยเออ
อ่า
คือเนยก็โมโหมากอ่ะพี่หินคือเหมือนพูดให้คนอื่นแบบ feel แบบ เหมือนแบบ ก็ผมไม่ได้พูดหมายถึงพี่ใช่ไหมพี่แบงค์อ๋อไม่ <laughs> มันแบบพี่คนพี่เขามีแฟนแล้วนู่นนี่นั่นแล้วมึงรู้ได้ไงมึงรู้ได้ไง
อ่า
เอ้ยปัญญาอ่อนนี่กูของขึ้นมาแล้ว แต่พี่ เอฟ ซี เราน่ารักมากพี่ฟอร์นายคือน้องสาวพี่ครับพี่เจ้าเหมียวก็คือน้องสาวพี่ครับ
อ๋อพี่ฟอร์ไลน์อ่ะอ่า
เออทุกคนทุกคนทุกคนนิ่งเงียบหมดเลย
อ่า
เออแล้วแล้ว
ไม่รู้นะครับผมผมไม่เกี่ยวนะครับอย่ามาทัวร์ลงผมนะครับผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะครับ
ไม่อะทีนี้พี่ฟอร์นายอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยเนยแบบเหมือนประมาณว่าแบบ
ไอเนยมันหลุดมาเองนะครับพี่พี่ไอเนยมันหลุดมาเอง
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดแล้วเนย
อ๋อไม่หลุดนะ
คือเนยก็พูดไงคือเขาพูดก็พูดถึงผู้ชายแบบนั้นแล้วเนยก็เลยบอกว่า
อืม
อยากรู้เอาปะล่ะเนยพูดยังไงรู้ปะเอาไหมเดี๋ยวทักไปบอกให้เอาไหม
อ่า
เออเงียบเลยทีนี้ไม่เม้นต่อเลยบอกฝันดีกูเลยไอ้เด็ก เด็กนั้น
อ๋อ บอกพี่ดูบอลไม่เป็นด้วย
ไม่คือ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 ปัญญาอ่อน
อุ้ยถ้าพี่ดูอยู่นะครับพี่ ด่าเนยคนเดียวอย่าด่าผม
ไม่หมายถึงว่าไม่ใช่มันมันไม่ใช่คนละคนคือมันเป็นแอคหลุมอ่ะพี่หินเป็นแอคหลุมที่แบบ
ใช่แล้วพี่เข้าไปส่องแล้วพี่เข้าไปส่องยันอจ
เออแล้วเนยก็เลยรู้สึกว่า
แล้วพวกที่ด่าพี่อ่ะ
พูดจาอย่าทำเป็นรู้ดีเนยเลยบอกว่าแล้วรู้ได้ไงอ่ะว่าว่าเขาไม่มีหรือเขามีนู่นนี่นั่นแล้วพูดเหมือนอะไรรู้ป่ะเขามีแต่เขาไม่เปิดตัวหรอกเนยเลยบอกว่าแล้วทำไมเขาต้องเปิดตัวจำเป็นอะไรที่เขาต้องเปิดตัวนึกออกป่ะพี่หินคนคบกันอ่ะ
เออ เออ
มันอยู่ที่คนสองคนค่ะอย่าปัญญาอ่อน
เออไม่รู้ว่าแต่พี่พี่เริ่มหิวน้ำแล้วอยากกินน้ำแดงว่ะ
น้ำแดงอะไรวะ
มันมีน้ำแดงกับน้ำโค้กอะแต่พี่เลือกกินน้ำแดง
มันมีน้ำแดงกับน้ำเขียวหรือเปล่า
เออน้ำอ๋อโอ้ย คืออะไรอ่ะ เอ้ยคืออะไรอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะงง
เออแล้วนั่งกินหม่าล่าป่ะ
เอ้าก็คนเขารักกันนะทำไมอ่ะ
อันนี้นั่งกินกับใครอ่ะ
ก็นั่งกินนั่งกินนั่งนั่งกินกับคนที่เรารักไง
เออพ่อแม่อะไรเงี้ย
เออใช่พ่อแม่
โอ้ยอากายเนยอ่ะหลอกถามทีเดียวพูดวนๆเดี๋ยวมันเอาหลุดมาอีกอะ ไปอยากรู้อะไรอ่ะ
เออ
โอ้ย
เป็นไงอะวันนั้นพี่โดนโดนด่า
เฉยๆพี่เฉยๆไม่ไม่บีบ
ไม่วิบวิบไหมวิบไหม ไม่แต่แต่มันวิบตรงที่ว่า นี่จุยไม่ได้นะนี่นั่นเราหารู้ไหม
ก็บอกแล้วว่าเด็กน้อย
ไม่เราหารู้ไหมว่านักบอลเขาไม่ได้เครียดนะเขาล้อกันนะว่าที่มึงพวกมึงพูดซีเรียสกันแล้วเขาล้อกัน
เพราะพวกนี้มันเป็นเจ้าของทีม เขาบอกแล้วว่าเล็กน้อยไม่มีอะไรเลย ไอ้เหี้ยพูดเก้ากล่องทีเดียว
ไม่พี่แต่เรื่องข้าวกล่องนี่พี่บูลลี่จัดอะ
มันไม่ใช่บูลลี่มันคือความจริง
ไม่เราก็ไม่ต้องพูดเขามัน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 อาจจะแบบ feel แบบมันไม่มันไม่ดื้ออะ
ข้าวกล่องก็แวะไปซื้อที่ร้านข้างหน้าสนามมี
เหี้ย
แต่ไม่ไปแล้วครัวทักษิณซาฟาบอก
ทำไมอะ
ไม่ชอบไปเนย
เออกูก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน ไม่ชอบแฟนมันด้วย ไป
แล้วอวยพรวันเกิดยังเร็ว
ในซาฟาอยู่ปะ
อยู่
ไหนอะ
หลับแล้ว
ฝาก Happy Birthday ด้วยนะ
ได้ยินปะ ไอ้ซาฟาบอ กว่า
Happy Birthday นะมึง
ซาฟาบอกว่าขอบคุณแต่ก็ไม่เป็นไร
มีความสุขมากๆแล้วก็ขอให้มีแฟนเป็นคนอื่นไว
ได้พี่แบงค์ขอบคุณนะครับพี่แบงค์
ๆใคร
อย่าขาอ่อนนะครับเวลายิงอะไรเงี้ย
เขาไม่ขาอ่อนหรอกค่ะทำไมเขาต้องขาอ่อนงง
โอ้วัดก่อนขาอ่อนอยู่นะ
ไม่ขาเขาไม่อ่อนค่ะ
นอนน้อยไง
ไม่ไม่มีไม่มีอ่ะ
อ๋อไม่มีนะ
นอนน้อยเกี่ยวอะไรขาอ่อนฮะ
แล้ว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  เมื่อวานไปไหนมา
วานซืนป่ะ
โอ้ย ไปจริงด้วย
ไม่ไม่ไม่
ไปไปไปไหนแถวรังสิตหรือว่าไปไหน
ไม่ได้แถวรังสิตในเมืองก็คือวันคือไอ้นี่ไปกับเตยไม่ไอเตยไปส่ง
ไปไหนวะไปไหนวะ
ไม่ได้ไปไหนกันคือหมายถึงว่าหมายถึงว่าเพื่อนเนยอ่ะคนคนนั้นอ่ะเขาก็ทำงานเสร็จใช่ไหมอ่ะเขาทำงานเสร็จก็เออก็อยู่ด้วยกันทำไมอ่ะคนเขารักกันทำไมอ่ะ
อ๋อที่ไปกินปิ้งย่างปะ
โอ้ยพี่เขาไม่ได้ไปกินปิ้งย่างเหอะ
อันนี้เพื่อนคนไหนเนี่ย
ก็เพื่อนคนนี้แหละ
แล้วเขาไปร้องเพลงปะ
ไม่ เฮียนะเนี่ย เลิกแล้ววันนั้นกูเชิด